안녕하세요 วันนี้ตาลจะพาไปดูบรรยากาศแถวๆบ้านโอป้าค่ะ ไปกันเลย
บางท่านอาจจะทราบดีอยู่แล้วว่า คนเกาหลีส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ค่ะ อันเนี้ยเป็นพื้นที่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ของโอป้าค่ะ ในบริเวณนี้ก็จะมีสวนสาธารณะ มีสนามเด็กเล่นหลายจุดมากค่ะ PlayGround สนามเด็กเล่น park สวนสาธารณะ ส่วนตอนนี้โอป้ากำลังพาตาลไปเดินในสวนสาธารณะใกล้ๆค่ะ ร่มรื่นมากๆ บอกเลยนะว่าประเทศเนี้ยถึงแม้พื้นที่เขาจะมีน้อยกว่าประเทศไทยเยอะมากนะคะ แต่เขามีสวนสาธารณะเยอะแบบจุกๆ แล้วก็ต้นไม้ก็เยอะมากเลยค่ะ บรรยากาศก็ดูเงียบสงบมากๆด้วยค่ะ
Peaceful เงียบสงบ
ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่คนที่มาใช้สวนสาธารณะเนี่ยสามารถมานั่งล้างเท้าล้างมือล้างหน้าตรงนี้ได้ค่ะ ดีมากๆเลยนะ พอเดินไปอีกนิดนึงนะคะ ตาลก็ไปเจอกับป้ายป้ายหนึ่งค่ะ มีคนเขียนวางไว้ที่บนเก้าอี้ค่ะ ตาลก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแปลว่าอะไรเลยให้โอป้าแปลให้ฟังค่ะ คนเขียนอ่ะเขาบอกว่าห้ามให้อาหารแมวจรที่นี่เพราะน้องกำลังท้องเสียค่ะ ดูใส่ใจมากๆเลย